สวัสดีครับหมอ
นี่มึงมาหาหมอหรือมาทวงหนี้เนี่ยจะตะโกนทำไม
ผมมาหาหมอครับ
แล้วมึงจะเสียงดังทำไม
คือหูผมไม่ค่อยดีอะครับ
หูมันคืออะไรอ่ะ
นี่ไงครับ
นั่นมันหูไม่ใช่แล้วไง
อ๋อถ้าสองข้างอะเขาเรียกหูครับแต่ถ้าข้างเดียวอะเขาเรียกหู
แล้วไอ้หูเนี่ยอาการเป็นยังไง
คือ คนอื่นพูดอะไรก็ตามนะหมอผมจะได้ยินแค่ครึ่งเดียวครับ
88
44
ออกไป เอาดีๆสรุปคุณเป็นไรมาเนี่ย
คือเวลาผมเข้าห้องน้ำเนี่ย ผมใช้เวลานานมากเลยครับ
ท้องผูกเหรอ
เปล่าครับ
ถ่ายไม่เป็นเวลาหรือเปล่า
เปล่าครับผมถ่ายเป็นเวลามากเลยนะครับปกติผมจะถ่าย8 โมงเช้าของทุกวันเลยนะครับ
งั้นก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอก็ปกติดีนี่
แต่ผมตื่น9 โมงครับ
ออกไป แล้วทำไมคุณถึงใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำนานขนาดนั้นล่ะ
ไม่บอกหรอก
ไม่บอกก็ออกไป
<laughs> หมอครับ ผมยังมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถามหมอครับ
ปัญหาอะไรไหนว่ามาสิ
อะไรเอ่ย
เอาดีๆ
เรื่องฉี่รดที่นอนนะครับ
เล่ามาสิ
คืออย่างนี้ครับมีอยู่คืนหนึ่งผมกำลังนอนหลับอยู่ดีๆเนี่ย แล้วผมก็ปวดฉี่มากๆปวดฉี่มากจนผมอั้นไม่ไหวครับแล้วผมก็ลุกเข้าไปเข้าห้องน้ำครับ
แล้วยังไงต่อ
แล้วผมก็ตกใจตื่นครับ แล้วผมก็ได้รู้ว่าที่ผมฉี่รดที่นอนอ่ะมันเป็นแค่ความฝันครับ
ขอบใจที่เล่าให้ฟังนะ
ไม่เป็นไรครับหมอ หมอเชื่อเรื่องความรักไหมครับหมอ
เชื่อพองออกไป
ครับ หมอไล่ผมใช่ไหมครับ
ยังไม่ไปอีก
พัด ถ้าเกิดมีคนเอาเงินมาให้100 ล้านบาทแล้วให้เธอไปอยู่บนเกาะกลางทะเลเป็นเวลานาน1 ปี แต่มีตัวเลือก5 อย่างนะแต่เธอสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง 1หมอ2รปภ3โทรศัพท์4หมา5คือพี่ยังไง ให้พัดเลือกอะเลือกพัดจะเลือกอะไร
เอองั้นหนูขอถามอะไรพี่อย่างหนึ่งได้ไหม
ได้สิ
หมออ่ะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเหรอ
เป็นผู้หญิงสิ
เอองั้นเราพอคงเป็นผู้ชายสินะ
ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
อ้าวถ้าหนูเลือกโทรศัพท์อ่ะบนเกาะไฟฟ้าก็ไม่มีสัญญาณก็ไม่ดีเลือกไปก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ก็นั่นแหละ ก็เท่ากับว่า หนูก็ต้องเลือกพี่แล้วแหละ
เออแล้วหมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
นี่เห็นหมาดีกว่าพี่เหรอ นี่เธอเห็นหมาดีกว่าพี่ใช่ไหม โอ้ นี่เธอเห็นหมาดีกว่าพี่เหรอ?